สวัสดีชาว YouTube นะครับ ผมจ๊อดรถไถซิ่งนะ วันนี้พามาชมวิธีการเปลี่ยนเบรคหลังเวฟ110 11 12 13หรือมั้ง <laughs> เขาเปลี่ยนยังไงครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะจ๊ะ ช่องเราก็เลยเปื่อยถ่ายมั่วซั่วไปหมด
ช่างรื้อมั่ว
ช่วงนี้
รื้ออย่างเดียว
เนี่ยเวลาเราถ่ายงี้ไม่สั่นเลยแต่เวลาเราไปดูทำไมมันสั่นวะ ครับที่ถอดนะครับที่ถอดนี่อุปกรณ์นี้หน่อยๆครับ2 ชิ้น 3 ชิ้น มันเบรกมาอยู่เลยใช่ไหม
ลื่น
หมดแล้วมั้งดูไปเห็นนะ
ไม่หมดอะไร มันลื่นแล้ว
มันหมดแล้วดูไปเห็น จะเงาเลย
2 ปีแล้ว
มันต้องเบรกแต่ลังเลย เนี่ย ทำมีขั้นตอน
ไอเกวาระของมัน
เอาแปรงมาขัดก่อนวะ เอานี่แปรงขัดก่อนเอาน็อตก่อน เอา
เอาไหน
นี่น็อตล่างอะมือขัดนี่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  เออนั่นน่ะเออนั่นน่ะ มือขัดมือถอดไม่ได้ให้มันต้องถอดออกมาข้างนอกนี่
พวกนี้ใส่นี่
นี่ นี่ เอ๊ะ
ช่างรื้อไม่พังอย่ารื้อรื้อพัง
เอาเฮ้ย โอ้คิดว่าลูกยางมันหาย ผ้าเบรกหลัง ใช้ด้วยกันได้เลยวะ เวฟร้อยกับเวฟนี้ใช้ด้วยกันได้นี่
แต่ไม่ได้เอาไปเปลี่ยน
กี่บาทเนี่ย
50ถามเขาว่า100อ่ะ
เฮ้ยมัน
เปลี่ยนฟอร์ม
หมดตรงไหนวะ รู้ได้ไงมันหมด เรามาเทียบกันดูดิ
มันลื่น
เดี๋ยวเราเทียบดิ
มันลื่นแล้วหมดสภาพ ให้มันกินไม่เท่ากัน กินมันนูนๆกินร่องกลาง ไม่เหมือนนี่มีใหม่
ตัวอยู่หนาตึบเลยเนี่ย
ไว้เป็นอะไร
50 บาทก็พอเปลี่ยนอยู่
50 บาทพอเปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนร้านช่างเขาว่า ค่าช่างค่าเปลี่ยนโดยพอเบรกโดย100วะมาเปลี่ยนเอง
50 บาทซื้อเบียร์กินไง <laughs> มีเพจเป็นลง101พอดี
แล้วมันก็ยังไม่หมดนี่เท่าไหร่ ยังนายอยู่แต่มันลื่น
ก็มึงตั้งเลยตั้งเบลอะ
ต่างแล้วมันมีนี่คือเก่า ลื่นเหรอ
มันน้ำมันเข้าได้เนี่ยวะ
ไม่รู้
ตั้งชื่นๆไงวะเบลมันไม่ชื่นงี้นะตามหลัก
เนี่ยตอนนั้นถ้าเราไปคว่ำเอากระถางเนาะ ทางดีๆนั่น ที่ไม่พัง ทางมัน
อันนี้ทำไมมีเลยวะ
โอ้กระถางอย่างดีเลย เราเอง
ดูน้ำประกอบเลยที่ดูทำไมนะเปลี่ยนเลย
เอาละมาโยม
มีหนึ่ง มีหนึ่งมีสาม
ให้อะไรเองเกี่ยคนแต่เอ็มไปสองเที่ยวทาง
ไม่ตอนเสียผมนะมันให้ดิ ไม่เอา ให้มันคอยเขาเลยพยาบาลจบเอง
จบเองตอนนั้น แต่ครูวางไงเองมาเอาสองเอาทั้งหมดเลย รถเองเดินเองเลยคนกลับคนเป็น
เสียดายต้นไม้มันก็ดีๆ
ต้นมงตามมาปลูกตะมูมันพอดีนะมองใหญ่ ล้อมมาเลย
เนี่ยต้นมะรุมมาคืออะไร
มีคนอะไรเกิดมันเกิดหมดแล้วมาใหม่ๆมีคนอะไรเองไม่เกิดเยอะอะไรยังไม่เกิด ไปเป็นนานนะเฮ้ยคลิปมันจะยาว
ก็สต็อปไปบ้างก็ได้
<laughs> ถ้ามันพวกช่างใหญ่ก็ทำแน่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะ
คิดว่าใส่ง่ายนี่จ๊ะ
โอเคให้มันหลุดเลยตอนปุ๊บหลุดเลยเมื่อกี้
ไม่รู้ดิ ใส่ยากกันตรงนี้
ที่ใส่เบรกหลังเบรกหลัง
ช่างก็ใส่แป๊บเดียวอะเองไม่ใช่ช่าง เองช่างมันเถอะ
เจียวเราต้นทอไม่ดูเนอะ ต้นทอก็ดูกันเนี่ยครับว่ามันออกมาหลุดมายังไง ว่ากูถอดแล้วกูทำงานแหละกูจะดูก่อนว่ามันจะหลุดมาแบบไหน จะหลุดแบบไหน เฮ้ย รถเขาไม่ลูกปืนเตะก่อนนะนู่นน่ะ
แต่
กูสู้เขาได้เนาะสุดยอดเลยว่ะ
เต็มไปหมดนะก็ได้
มันจะกินเบาแล้วเห็นไหมกินเพลาโครม
พังก็เปลี่ยน
เสียนงไม่ตังอยู่แล้ว
60 บาทเอง60 80 บาท แต่ถ้าปล่อยให้มันแตกไปนานๆแล้วมีขับเป็นต้องเกี่ยวเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
บอกแล้วไม่ใช่ช่างอย่าซ่า <laughs> ให้เขาเถอะ50 บาทเอง
ไม่ให้ ไม่50 บาทนาลังรอยหนึ่งเรา ได้กินเงินกูหรอก เรียกว่าความรู้วิชา
มันอยู่ไงเมื่อกี้มึงรู้ไหมมันอยู่ยังไง กูต้องรื้อดูก่อนนะกูถ้าเกิดเห็นปุ๊บถ้ารื้อออกมายังไงก็ต้องประกอบไปแบบนั้นแหละมันถ้าประกอบเหมือนเดิมคือจบอ่ะ
ไม่เปลี่ยนเลย
หัวสี่
อ้าวกูใส่ไงไหนวะ
ก็อีน้ำอะไรดิปีกแพ้ก็เป็นนะ ไอ้แต่มึง แต่ตัว เอาทั้งแนวแหละอุ้มมึงเลย
เพราะตอนถอดมันง่ายเหรอวะ
ไม่ได้แพ้นะ
งานเนาะ ตอนเรือมันเรือง่ายหมดอ่ะแหละตอนใส่
ยาวเลย
สปริงมันใหม่บ้างวะ
นั่นเปียเลยหนีบมือกูนะมึง กูจะไม่มุดนะ
<laughs> อันนี้คือมอไซค์เนี่ยเนาะไม่ใช่รถใหญ่ <laughs> แค่มอไซค์เป็นเรื่องใหญ่ไปได้ สปริงรุดแล้วมั้งกูว่านะ ถ้าไม่เป็นสปริงเดิมอ่ะอันเดิมมันไม่ได้นะ
เพราะแต่ช่างเวลาเปลี่ยนมันใส่แต่สปริงเก่า ใส่ยากงี้นี่
คือสปริงไม่ได้มีความหมายหรอกอันใหม่อันเก่าไม่สำคัญน้องมันอยู่ที่เบรกถ้าเบรกหมดก็เหมือนเดิม
มันแน่นเลยแน่นกันของแมวเขา เนี่ยมันติดซาเล้งอยู่แล้ว ติดซาเล้ง
50 บาทนะ จ้างเขา50ดีกว่าไหม
ไม่จ้าง จ้างมันทำไม
อันนี้ให้ดูทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนครับไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น <laughs> ดูเรื่องข้างบน มันในบ้านอยู่สมัยนั้นก็มีราคาด้วยที่เราในบ้านสมัยบ้านฝรั่งไอ้มันต้นมันอะไรเหลือง
ไม่ดัง
วันนั้นหลายบาทเนอะ แต่คนที่ชื่อโจยบ้านของโตนะเขาวันนั้นเขาชอบหาไอ้พวกของด่างๆอะไรด่างเอาหมด <laughs> เอวจะเอามันด่างให้เขาว่ามีการว่าให้ดูให้ดูหน่อยมันด่างไอ้มันด่างน่ะ
ไม่ตัดทิ้งเลย
ไม่ซื้อไม่มีมีแต่มันใบหยอง
ไม่ตัดทิ้งตัวมันเยอะ
ว่าไงครับช่างครับ งานนี้จะพอได้กินเบียร์ครับ
ช่างใส่ไม่ได้ เราใส่เบียร์เสจ๊อด
<laughs> ไม่เกี่ยวเด้อ
ด่างมาแรง
เราไปขายไม่ได้ได้กี่บาทไปดิ
10 บาท 20
นี่มันเป็นยังไงบทไปเป็นไง นี่อย่าไปขายมันก็นะขายหมดเลย ไม่ได้
แต่ตามมาขายดำๆตัวอะไร10 บาท 50ครับ
ทำไมเป็นไงมันดำ
มันดำอ่ะคือว่าดำๆวิ่งคือธรรมดานี่ ได้10 บาท อะไร10 บาท
แต่มันบดไปไม่มุ่นมันได้อยู่
ไม่รู้แล้วแต่ช่วงมัน ได้เหมือนกัน
ครับคลิปนี้มันจะยาวนะครับเนี่ย นี่กินเวลา
ละเอียดหลาย
นี่กินเวลาไปแล้วเกือบ10 นาทีครับนี่
ไม่ต้องใช้เต็มเลยไม่ใช่รถกระบะ
ก็ เริ่มระบายข้าวแล้วใช่ไหมเริ่มระบายข้าวเก่าไว้ใจค่าเกี่ยวดิ
โอ้นี่ดีละ
นาทีจะมา
อะไรวะ
เดือนหน้านาทีจะมา
สปริงเนี่ยมันชม ทำไมมันถึงหลุด ทำไมมันเก่าไม่หลุดวะใส่มันดูเมื่อวาน
ปีตัวละ10 บาทแล้ว
นี่เกิดสดประมาณ10 บาทขายหมดเลยแล้วไงว่าประมาณได้10 บาทนะ แล้วเก็บไม่ใหญ่ไว้
แต่ปีกูไม่ถึง10 บาทนะข้าวเลย เป็น9 บาท8 บาท
ก็ไม่แน่ว่าที่มันท่วมเยอะไง
โอ้ทุ่ม
ท่วมแบบเสียเนี่ยไม่ใช่ท่วมว่าแห้งแล้วข้าวได้ท่วมแบบเสียแล้วน่ะ
ได้เหมือนเดิมเลยแต่ช่วงฤดูมันแบบเขาไม่เจอ
มันเพนาปรัง มันเพนาปรังข่าวเรา ครับก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ทุ่มมันก็ยัง
ก็ใส่ไม่ได้นะ
ปีนี้มันตกตีเอง
ต้องคิดก่อน <laughs> ก็ดูเป็นแนวทางกันแล้วครับก็มีแนวมาไลค์กดแชร์ด้วย